สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์ธนบัตรน่ารู้นะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูด ถึงธนบัตร ห้าร้อย บาทนะครับ แบบที่ สิบเอ็ด หลังจากที่เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงธนบัตร ห้า บาทแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้มาแบบ ห้าร้อย บาทบ้าง นะครับ ธนบัตร ห้าร้อย บาทแบบที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็นธนบัตรขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบหก เซนติเมตรนะครับ ประกาศออกใช้ประกาศใช้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จัดพิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ สีออกจะเป็นสีม่วงๆนะ สีคล้ายๆกับธนบัตร ห้า บาทเลยนะครับ แต่ดูจะเข้มข้นกว่านะครับ และก็มีลวดลายที่สวยกว่าดังภาพที่ท่านได้เห็นกันอยู่ณขณะนี้นะครับ ธนบัตรนี้มีอยู่ด้วยกัน นะครับ หลายลายเซ็น นะ หลายลายเซ็นด้วยกัน ด้วย นะครับ ซึ่งลายเซ็น ที่ออกมาแรกๆเลยนะครับ เป็น ลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือคุณบุญชู โรจนเสถียรนะครับ แล้วก็ผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยคือคุณสนอ อูนากูลนะครับนั่นคือลายเซ็นแรก นะครับของธนบัตร นะครับ ต่อไปเป็นลายเซ็น สุดท้ายนะครับ ของธนบัตร ห้าร้อย บาทแบบที่ สิบเอ็ด คือคุณสุธีสิงห สิงหเสน่ห์นะครับ สิงห์เสน่ห์ โทษทีหากพูดผิดไปนะครับ เป็น รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังนะครับ ต่อไปคุณกำจร สถิรกุลนะครับ เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหมวด หกศูนย์ หกศูนย์ ที รอเรือ ถึง ยี่สิบเก้า ยู รอเรือ นะครับ ธนบัตรนี้นะมีเรียกว่ามูลค่าพอสมควรเลยนะครับ มูลค่าต่ำสุดของธนบัตรนี้เนี่ยน่าจะราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท นั่นคือคุณภาพต้องยับเยินเลยนะ คือคุณภาพประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ ยู เอ็น ซี ล่ะ ก็ราคาหลักพัน หลักพันเนี่ยไม่ได้พันต้นๆ พันกลางๆไปจนถึงพันปลายๆ อย่างเช่นอาจจะเป็น ห้าพันห้าร้อย ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี นะครับ หรือ หนึ่งหมื่นสามพัน เลย นะครับ ในบาง ในบางลายเซ็น อย่างเช่นลายเซ็นของคุณ อย่างเช่นในหมวดของ S เอ่อหมวด S ทั้งหลายนะครับ และถ้าเป็นตัวเลขเรียกว่าเลขสวยนะครับ เลขสวยยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรนะในวงการนักสะสม เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็นเท่าตัวเลยนะ เรียกว่าเป็นหมื่นเลยนะครับ เป็นหมื่นจนเกือบจะถึง สองสาม หมื่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเลขสวยอย่างเช่นเลขเรียง เก้าเก้าเก้า นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะ อย่างเช่นช่วงปัจจุบันเนี้ยนะ ถ้าใครเห็นเนี่ยว่าบางทีธนบัตรทำไมเป็นแบบเดียวกันลักษณะเหมือนกันแต่ทำไมราคามันโดด นั่นก็เพราะว่าธนบัตรของเขาอาจจะเป็นลายเซ็นหายากนะครับ หรือธนบัตรของเขาเป็นเลขหายาก อย่างเช่นเลขเรียงทั้งหลายนะ ที่โอกาสน้อยมากที่จะเรียงกันทุกหลักเหมือนกันหมดนะครับ นั่นจึงทำให้ราคาธนบัตรนั้นในวงการนักสะสมแพงมาก คนที่จะซื้อ คนที่จะซื้อหรืออยากครอบครองนะครับ ก็จะแพงยิ่งขึ้นนะนะ นี่คือธนบัตร ห้าร้อย บาทนะครับ ธนบัตรนะครับในหมวดหนึ่งในบทสิบเอ็ดนี้จะมีตั้งแต่ธนบัตร ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทจะมีสองรุ่น รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับ แล้วก็ธนบัตร เอ่อ ห้าร้อย บาทนะ ซึ่งจะอยู่ในหมวดแบบที่สิบเอ็ด เป็นหมวดลายไทย สถาปัตยกรรมไทยนะครับ ในหมวด สิบเอ็ด เนี่ย ลวดลายแต่ละใบเนี่ยจะสวยเลยนะ สวยทั้งนั้นเลยนะครับ สวยทั้งนั้นเลย ซึ่งน่าสะสมเป็นอย่างมาก สำหรับใครที่อยู่ในวงการนะครับ นักสะสมและสนใจที่จะสะสมธนบัตรเนี่ย ธนบัตร ห้าร้อย บาทนะครับ แบบที่ สิบเอ็ด เป็นหนึ่งในตัวเลือกของการสะสมอย่างดีเลยนะครับนะอ๋อแล้วสำหรับใครที่นะครับสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรก็สามารถที่จะเข้ามาย้อนดูนะครับข้อมูลต่างๆ ในคลิปที่ผมลงเอาไว้แล้วนะครับที่พูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับธนบัตร นะเพื่อจะได้ เรียกว่า ฟังเป็นความรู้ละกันนะ นะอาจจะไม่ได้มากหรอกนะครับฟังเป็นความรู้ละกัน นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยธนบัตรไทยเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก หมวดด้วยกัน เอ้ยสิบหก แบบโทษทีครับสิบหก แบบด้วยกัน แล้วก็มีธนบัตรที่ระลึกที่ออกมาในช่วงเทศกาลหรือว่าโอกาสต่างๆเนี่ย เยอะ เหมือนกันนะครับซึ่งคราวต่อไปเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ว่ามีธนบัตรอะไรบ้างที่ ออกออกไปแล้วบ้างนะครับธนบัตรอะไรบ้างที่ สวยๆนะ เนี่ยเองเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มีธนบัตรอยู่ที่บ้านแล้ว อยากที่จะสอบถาม ว่าธนบัตรของตัวเองนั้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ นะครับหรือ ธนบัตรของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนนะเป็นแบบไหนรุ่นไหนก็สามารถที่จะถ่ายภาพธนบัตรนะครับ และ ส่งมาทาง inbox ของ Facebook ได้เลยนะครับผมลง Facebook เอาไว้นี่นี่เป็น Facebook ไว้แลกเปลี่ยนนะไม่มีการค้าขาย อะไรทั้งสิ้นแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันนะครับก็เข้าไป แล้วก็ส่งภาพเหล่านั้นมานะเดี๋ยวผมจะเช็คให้ว่าเป็นรุ่นไหน ราคาประมาณนะมันไม่ได้สามารถที่จะเจาะจงได้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเพราะราคาเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆและอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ บางคนเนี่ย บางร้านให้ราคาสูงนะบางร้านเนี่ย ให้ราคา อีกเรทหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้น แต่ก็จะมีราคากลางๆคร่าวๆนะครับซึ่งก็พอที่จะเอาไปเป็น เอาไปเป็น เรียกว่าเอา ไปเป็น มาตรฐานว่า ราคามันควรจะอยู่ประมาณนี้ไม่ควรจะต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยได้นะครับ ก็ลองแลกเปลี่ยนดูกันนะ นะครับโอเค จบกันไปแล้วนะครับกับธนบัตร ห้าร้อยบาทนะใครที่สนใจหรือ เรื่องราวอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่ฝากเตือนทุกๆท่านนะครับที่ฟัง นะต้องเตือนไว้เลยว่าธนบัตรเอ่ยหรือเหรียญกระสาบเอ่ยหรือเหรียญอะไรก็ตามพวกเนี้ยนะครับ ต้องระวังมิจฉาชีพให้ดีนะมิจฉาชีพที่จะ เรียกว่า ทำผลิต ของปลอมออกมาขายของปลอมออกมาจัดจำหน่ายในช่วง ในช่วง ที่ราคา ของธนบัตรเหล่านี้ราคาดี นะก็จะมีช่องทางพวกนี้หรือกลโกงเอาภาพมา เพื่อหลอกขายว่านี่นะมันเป็นของ เรา เพื่อปล่อยจำหน่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่มีของหรอกนะครับเพราะเราโอนเงินไปเขาเชิดเงินหนีเพราะนั้น ก็ต้องดูที่น่าไว้ใจนิดหนึ่งหรือ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนผ่าน Facebook กัน นะครับในกลุ่มที่จัดตั้งขึ้น นะครับซึ่งจะมีแอดมินคอยตรวจสอบคอยดูแลนะมีเลขรหัส ของผู้ที่จะค้าขายแลกเปลี่ยนกันเพื่อ ระบุตัวตนจริงๆของคนคนนั้นนะครับว่ามีอยู่จริงนะมีต้องมีแลก แลกสำเนา บัตรประชาชนการมีภาพถ่ายสำเนาบัตรประชาชนพร้อม พร้อมสมุดบัญชีธนาคารนะ เพื่อ เอาไว้เวลาเกิด ตุกติกเกิด โกงขึ้นมาจะได้ใช้เป็นหลักฐานฟ้องร้องได้ในภายหลัง อันนี้ก็จะช่วยปกป้องเรียกว่า ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับโอเคก็ดูดูกันดีๆนะโอเคจบกันไป ห้าร้อยบาทแบบที่สิบ สิบเอ็ด